I know I still believe I'm a champion. I still believe I'm a champion. Yeah.
ขอต้อนรับสู่การแข่งขันครับทั้งสองทีมรู้ดีว่าแมตช์นี้ต้องชนะสถานเดียว มาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมกันครับ การแข่งขันเริ่มแล้วครับ โยนขึ้นหน้า จังหวะนี้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูอ่านเกมได้ขาดจริงๆ เตรียมจะเล่นเร็วแล้วครับ จ่ายไปข้างหน้า จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ ไม่ได้ลูกนี้แต่โอกาสหน้ายังมีครับ โอ้เกือบแล้วครับ ผ่านไป10 นาทีเศษทั้งสองทีมทำได้ค่อนข้างดีครับ ออกบอลไปข้างหน้า จ่ายทะลุ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว จ่ายไปข้างหน้า เรียบร้อย สกอร์ตอนนี้1-0 บล็อกได้เยี่ยมครับ เป็นการแย่งบอลที่ดุเดือดทีเดียว ยิงตรงกรอบครับ ช็อตนี้เซฟได้อย่างเหนือชั้นจริงๆครับ หาช่องจ่ายแล้วครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม ออกบอลไปข้างหน้า จ่ายไปข้างหน้า จ่ายทะลุ ทำลายการครองบอลได้ผลครับ จบครึ่งแรกครับและหวังว่าครึ่งหลังจะสนุกเร้าใจยิ่งกว่าครึ่งแรก มาชมกันต่อในครึ่งหลังครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว ปล่อยให้หลุดมาแบบนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ ขอลองซัดไกลดูหน่อย มาแล้วครับประตูที่รอคอยแฟนๆฉลองกันอย่างบ้าคลั่งเลยครับ เคลียร์ลูก จ่ายไปข้างหน้า มีช่องให้จ่ายทะลุ เกมผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วครับทั้งสองทีมสู้กันด้วยแท็กติกได้อย่างน่าสนใจ ตอนนี้เสมอกันที่1-1มีโอกาสแล้วครับ แทงทะลุได้สวยมาก จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ ผู้รักษาประตูจัดการได้สบายๆ ไม่น่าเชื่อว่านักเตะระดับนี้จะพลาดโอกาสแบบนี้ได้ครับ ได้จังหวะครอสจากมุมธง ผู้รักษาประตูเซฟได้ดีครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ โอ้โหพลาดโอกาสทองฝังเพชรเลยครับ พยายามเน้นครองบอลไว้ก่อน จ่ายทะลุครับ ลองจ่ายทะลุช่อง แทงทะลุ ทำลายเกมได้อยู่หมัดครับ ทดเวลาครบแล้วครับในที่สุดผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ทั้งสองทีมเล่นได้ดีแต่ผลการแข่งขันกลับไม่เป็นใจครับ